Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ล้อเล่นกับพระเจ้าจะถูกแช่งสาป เยเรมีย์บทที่ สี่สิบแปด ข้อ สิบ ใครทำงานของพระยาเวห์อย่างไม่เอาใจใส่ คนนั้นจะถูกสาป พระเจ้าทรงเที่ยงตรง จริงจัง ไม่ล้อเล่น หรือเหยาะแหยะ เมื่อพระเจ้าให้เราทำงานใดของพระองค์ เราจึงต้องเอาใจใส่งานนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถของเรา ไม่ใช่ละเลย ทำแบบขอไปที เพราะพระสัญญาของพระเจ้าจะแช่งสาปคนที่ไม่เอาใจใส่งานของพระองค์ หลายครั้งชีวิตของเราไม่เจริญ มีแต่ความขัดสน ยากลำบาก ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาครอบครัว ทะเลาะเบาะแว้งไม่เว้นแต่ละวัน ไม่มีความสุข เจ็บป่วยออดๆแอดๆ อาจจะมาจากคำแช่งสาปของพระเจ้าที่เราไม่ได้เอาใจใส่งานของพระองค์ เมื่อพระเจ้าให้เราทำงานอะไรในโลกนี้ ทั้งส่วนตัว ดูแลครอบครัว การทำงาน และยิ่งงานของคริสตจักร เราจะต้องทำอย่างดีที่สุด เอาใจใส่ลงไปในการทำงานด้วย ไม่ใช่ทำเล่นๆ วันนี้เราจะให้คำแช่งสาปเบาบางและลดลงไปจากชีวิต เราต้องเริ่มเอาใจใส่การงานของพระองค์มากขึ้น ทำอย่างสุดกำลังเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วพระพรและสิ่งดีๆ ก็จะเริ่มมาสู่ชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ